เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้แล้วคุณเกิดวันที่ 9 19 29 หรือเดือน 9 หรือว่าปีพศลงท้ายด้วยเลข 9 ต้องบอกเลยนะคะว่าชีวิตนี้มีโอกาสก้าวหน้าค่ะ สำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้แล้วมีพลังงานเลข 9 อยู่ในตัวไม่ว่าจะเป็นวันเกิดวันที่ 9 19 29 หรือเดือนเกิดเดือนที่ 9 หรือจะเป็นปีพศที่ลงท้ายด้วยเลข 9 โอ้โห ปีพศหรือปีคริสตศักราชก็ได้นะที่ลงท้ายด้วยเลข 9 ต้องบอกเลยว่าชีวิตก้าวหน้าแน่นอนค่ะ หากคุณเป็นคนที่มีพลังงานแบบนี้รับไปเลยค่ะรับพลังงานความก้าวหน้าไปได้เลย นะรับพลังงานเลข 9 ไปได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความก้าวหน้าในเรื่องของเสน่ห์นะมีเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมใครเห็นใครรักใครเห็นใครหลงหยิบจับทำอะไรก็มีโอกาสที่จะก้าวหน้าสมหวังสำเร็จดังใจปรารถนานะ เป็นคนเก่งมีความสามารถมีโอกาสสำเร็จสมหวังในทุกๆสิ่งอันที่ปรารถนานะมีโอกาสมีข่าวดีสิ่งดีๆความโชคดีนะชีวิตก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์เหลือเกินนะ สง่าผ่าเผยประดุจดังราชินีหรือราชา มีโอกาสก้าวหน้าในการงานการเงินการธุรกิจนะ มีโอกาสก้าวหน้าในเรื่องของการค้าการทำธุรกิจการทำธุรกรรมอะไรต่างๆการงานอะไรก็แล้วแต่มีโอกาสที่จะได้ผงาด เขาเรียกว่าเป็นนางพญาเป็น พระราชานะ ที่จะได้เป็นเจ้าคนนายคนมีชีวิตอุดมสมบูรณ์สุขสบายการเงินมาแบบรัวๆนะต้องบอกเลยร่ำรวยนะร่ำรวยร่ำรวยทรัพย์รวยสินรวยเงินรวยทองรวยสุขภาพรวยความสุขรวยกัลยาณมิตรรวยความสำเร็จ นะ มีโอกาสที่จะก้าวหน้าในทุกๆเรื่องทั้งการเงินการงานการเรียนและความรัก นะ ก้าวไปข้างหน้าพร้อมๆกันเลยดูจากพลังงานต้องบอกเลยมีโอกาสที่จะได้เจอความรักที่ดีหากความรักติดขัดอยู่ต้องบอกเลยหลังจากนี้ไปก้าวหน้านะความสัมพันธ์จะก้าวหน้าพัฒนาก้าวหน้าอย่างแน่นอนนะแล้วก็โอ้โหต้องบอกเลยเป็นไงนะคิดนึกคิดสิ่งใดหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมด ก้าวหน้าเหลือเกินนะชีวิตสดใสเด้เป็นไงนะเบิกบานสดใสแจ่มใสนะคนที่มีเลข 9 อยู่ในชีวิตต้องบอกเลยเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้คุณจะก้าวหน้านะก้าวหน้าเติบโตชีวิตโอ้โหอุดมสมบูรณ์นะหยิบจับทำอะไรมันสำเร็จไปหมดเลยนะดูสิการเงินการทองหลั่งไหลยินดีด้วยนะคะ